แก่หญ้าให้คุ้ยพี่น้อง ทางเละไม่ยังก็พ่อ ถมค่า ป้าโถปามเงานี่คือโพดแต่พ่อมึง นี่แม่ปามเงานี่คืออันโพดแท่นี่ นี่นี่ มันคือออกคักแค่นี่ โอ้โถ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  เงินเดือนพญาอังตัวนี้ เงินเดือนพระสวามีข่อย เงินเดือนพระสวามีข่อยด้วยนี่พี่น้อง
กำลังเริ่มออก
อันนี้อันนี้มันหันหน่วยหน่อยเนาะ ก่อนนี่หน่วยหน่อยบ่เป็นหยัง อิหยังก่อทมหยังก่อ
ข้าผมพ่อใหญ่ไว้ว่าให้ชมนี่
โอ้ ทำไมไม่บอกล่ะ
ต้นนี้
อู้
ต้นเราก็เป็น
แต่ว่ามันคือมันห่างติ
อ๋อเราก็ได้ซับหน่วยเดียวรอบ
เราตามปีนี้ใครอยู่
นี่ต้นนี้มีมีทุกแหล่ซับอันบ่ใหญ่แต่มีทุกแหล่ซับทุกรอบ
โอ้ยก็ถือว่าใหญ่อยู่ดอก ต้นที่มันออกดีๆปีกายต้น ถ้าแถวนี้เราบ่ให้ออกดีเนาะ นี่แม่นี่พ่อ แม่นบ่
มันน้ำเกิน
น้ำมันเกินโพด
น้ำเกินน้ำฝนน่ะแต่ว่าบัดน้ำแรง
มันย่ำแรงอันแก
มันน้ำหน่อย
ย่ำแรงแกเป็นคนดึงมู
บ่บ่ได้คือกัน
แม่นบ่
เออ
มันเป็นหยังวะ
น้ำแรงกันมันก็ยังบัดอยู่นี่ บัดหากหากมันเน่าอยู่
มันย่ำใดล่ะสิได้
แต่ต้นนี้บ่เป็นหยังที่จะเป็นหน่วยตลอด
เอาน้ำมันบ่น้ำเอาสุกแล้วตัวนี้
สองหน่วยว่าหน่วยหนึ่ง
อืม
ต้นก้อนเลยสองหน่วย
อันต้นนั่นได้สามมีสามเหมือนต้นต้นว่า สามสุกสาม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามต้นเนี่ย ที่ไล่ก็หอดต้นที่สี่ต้นน้อยๆต้นนั้นทำดิ
บ่ได้
จะเป็นยัง
เออ
แต่คนคู่มันหน่อยน้ำไหลทั้งสองข้าง
น้ำมันหาดได้
เนี่ยแบบต้นนี้เนี่ยอยู่มองเสียนเสียน้
โอ ยมันคักแท้ตัวนี้แม่
มองประมาณว่าน้ำ
โอ้
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โอ้โลกคักเนาะ
ดกตลอดต้น
อืม
บัดแรงบัดผลบ้านท่านให้เขาถอด
มันมักโน่นๆจังซี่บ่ มันมักดิ
ต้นนี้มันน้นเกินเลย
เออ
ต้นนี้มันน้นเกิน
ขาดน้ำ
น้ำแรงก็บ่เกินได้งอกก็บ่มี
โอ้ตรงนี้ก็แปลนหมดแล้ว
แต่ต้นนี้ก็ เป็นรุ่นมูแต่เดี๋ยวนี้ดกตลอด
แม่มัน สูงขึ้นเรื่อยแล้วเนาะ
ใช่ไหม
กล้วยกระทอกแล้ว โอ้เนี่ย โอ้จบบ้านได้อันฟัง มันก็มองน้ำค่ะปวดพ่อ
เมื่อไรระแบงออกไว้เลยระบายเรียกพ่ออาจทุนเรียกไป นั่นเอาหญ้านะมาปลูกไว้เลย
อืมเงานี่ไหม ส่งหนาตาเนาะ ส่งแบบว่าหนาตาสุกกว่าสุกระบอนพอง เดี๋ยว
บ่ตกต้น ต้นนี้มีสองอัน
โอ้ ได้รถหนึ่งแล้วต้น เอาที่เบิ่งมา อืมตรงนี้ก็แปลนอุ๊ยกล้วยถอกสองเครือแล้ว
เห็นบ่เห็น
กล้วยไข่ อืม
ว่าที่ไม่ใหญ่กว่าแค่นี้มันก็เลยว่าไม่ใหญ่ เดี๋ยวมีมองก็บอกมา
เขาอันมาคอยปลูก ปีละหน่อยละเล็กได้นี่พี่น้อง
แถวแถวแถว